นี่ก็เป็นอักษรธรรมภาษาลาว บ้านใหม่ลาวในพม่า ที่สืบทอดต่อกันมาแต่ก่อน ตอนนี้ก็กำลังให้เณรฝึกเขียนหัดเขียนตัวธรรม ลอกเขียนเอาเนาะ ก็เขียนดีมาหลายแล้ว ก็หัดฝึกกันต่อๆกันมาแบบนี้ ก็เป็นตัวธรรมตามที่เคยเรียนทั้งหม่อมเคยเรียนมา อ่า อันนี้ก็จะเป็นอาภคันไส้แขวแผ่วทั้งพระนิพพาน ก็เป็นคำไหว้พระ สวดมนต์ไหว้พระทั้งมื้อแลง เณรก็เขียนหนังสืองามมาตั้งน้อยล่ะเนี่ย ใช่ไหม หืม แล้วอูนี่คือตัวนี้คือใหญ่แท้ล่ะ หัวน้อยๆดิ หัวเบ้อเร่อ หัวใหญ่กว่าอันนั้น คือหัวน้อยๆซ้อนกัน อืม